หลังจากประกาศแยกทางกันแล้วสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือน กับอดีตภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภาที่ประกาศลดสถานะเหลือไว้แค่ในฐานะพ่อและแม่ของลูกเท่านั้นค่ะท่ามกลางแฟนๆที่ตกใจกับข่าวนี้ และพากันส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะล่าสุดครูไพบูลย์ได้โพสต์ข้อความเคลียร์ชัดทุกประเด็นที่แฟนๆสงสัยว่าโพสต์นี้เพื่อความสบายใจของน้องกระต่ายและ FC ของน้องนะครับประเด็นว่าเลิกกันจริงไหมตามที่น้องประกาศไปแล้วนั้น คือเรื่องจริงทุกประการเราหย่ากันแล้วแบ่งทรัพย์สินสมรสและการเลี้ยงดูลูกกันแล้วตกลงกันด้วยดีในทุกประการโดยมีบันทึกข้อตกลงและสลักหลังใบหย่าค่ะส่วนประเด็นที่หลายคนเห็นบ่อยครั้งและมีคำถามว่าทำไมถึงเห็นยายอ้อนแม่ของกระต่ายไปด้วยบ่อยครั้งผมจะบอกตรงนี้ครับเราเลิกกันแต่เราไม่ได้ทะเลาะทุกวันผมจะไปรับลูกเพลินเพลงมานอนที่บ้านด้วยเที่ยวกินข้าวต่างๆยายออนก็จำเป็นต้องได้มาด้วยเพราะเพลินเพลงติดยายนอนกับยายครับแฮชแท็กหายสงสัยได้เลยครับเราเลิกกันจริงและมันคงไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะน้องเขาไปไกลแล้วที่สำคัญน้องไม่ได้รักและมีความรู้สึกที่ดีต่อผมแล้วชัดเจนนะครับ PPFC ก็ไปติดตามและสนับสนุนน้องได้เต็มที่เลยนะครับรักน้องเมตตาน้องให้โด่งดังมีงานมีเงินร่ำร่ำรวยๆตลอดไปนะครับส่วนผมก็จะทำหน้าที่พ่อของเพลินเพลงให้ดีที่สุดไม่ว่าวันนี้และวันข้างหน้าเราจะต่างคนต่างเดินก็ตามแฮชแท็กขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาและความหวังดีจากทุกท่านมากๆนะครับแฮชแท็กชีวิตเราก็มีแค่นี้ครับไม่จากเป็นก็จากตายจะช้าหรือเร็วก็เท่านั้นงานนี้ค่ะแฟนๆแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจครูไพบูลย์อีกจำนวนมากเลยค่ะ